ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเข้าห้องเรียนออนไลน์นะครับโดยใช้ Google Classroom กันนะครับก่อนอื่นลำดับแรกนะครับเราเข้าไปที่เว็บไซต์ classroom dot google dot com นะครับหรือหากนักเรียนใช้อุปกรณ์อื่นนะครับอย่างเช่นมือถือหรือแท็บเล็ตนะครับให้นักเรียนดาวน์โหลดแอปนะครับที่ชื่อว่า Google Classroom ครับแล้วก็เข้าใช้งานด้วยอีเมลของโรงเรียนนะครับที่ออกให้กับนักเรียนครับ สำหรับการใช้งาน Google Classroom นะครับในครั้งแรกนะครับเมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับจำเป็นจะต้องเลือกบทบาทในการเข้า เข้าใช้งานนะครับให้นักเรียนเลือกเป็นฉันเป็นนักเรียนนะครับ ในการเข้าห้องเรียนออนไลน์นะครับให้ดูรหัสจากชีตชั้นเรียนที่คลิปที่ผ่านมานะครับหรือจะ คลิกเข้าร่วมในกรณีที่คุณครูได้เชิญผ่านเมลแล้วนะครับ ครับตรวจสอบจำนวนชั้นเรียนออนไลน์นะครับที่เราได้เข้าเป็นสมาชิกให้ครบตามจำนวนที่ปรากฏในชีตนะครับ สุดท้ายนะครับเข้าสู่ชั้นเรียนออนไลน์แต่ละวิชานะครับนักเรียนศึกษาใบความรู้สื่อต่างๆหรือ กิจกรรมต่างๆที่คุณครูกำหนดไว้ให้นะครับแล้วก็ทดสอบนะครับหรือจัดทำแบบฝึกหัดตามที่คุณครูได้มอบหมายให้ครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ถ้านักเรียนนะครับเข้าไปที่ เมลนะครับนักเรียนสามารถเข้าไปที่ที่เก้าจุดแอป Google ได้นะครับแล้วเข้าไปที่ Classroom ครับ ครับ จะเห็นว่ามีชั้นเรียนปรากฏอยู่หนึ่งชั้นนะครับอันนี้คือคุณครูได้เชิญเราเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับให้กดเข้าร่วมนะครับถ้าไม่ปรากฏนะครับถ้าไม่ปรากฏนักเรียนไปดูที่ชีตชั้นเรียนนะครับจะมี รหัสชั้นเรียนอยู่นะครับก็ให้ Copy มาใส่นะครับแล้วก็กดไปที่บวกนะครับ บวกใส่รหัสชั้นเรียนของเราลงไปแล้วก็กดเข้าร่วมครับ อันนี้จะกดเข้าร่วมที่คุณครูได้เชิญเข้ามานะครับ ครับนักเรียนก็ ดูนะคะว่าคุณครูได้มอบหมายอะไรให้นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมตามที่คุณครูได้มอบหมายให้ครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ